จะไปไหน เนี่ย
ไปคลอง 6
น้องๆจะไปไหนอ่ะ
ไปคลอง 6ครับพี่
เธอจะไปไหนอ่ะ
ไปคลอง 6
แล้วเธอจะไปไหน
คลอง 6
พี่คะพี่คะพี่คะ พี่จะไปไหนคะ
ไปคลอง 6ค่ะ
เฮ้ยสุดหล่อสองคนนั้นน่ะ จะไปไหนกันน่ะ
ไปคลอง 6ว่ะ
พี่จะไปไหนอ่ะ
คลอง 6
เธอ จะไปไหนอ่ะ พี่คะ จะไปไหนกันน่ะ
อ๋อไปคลอง 6ค่ะ
ไปไหนอ่ะ
คลอง 6ค่ะ